ดีค่ะ ช่องชีวิตคนสวนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสวนหน่อไม้ตงไต้หวันนะคะวันนี้น่าจะมีหน่อไม้ออกเยอะนะคะ ติดตามชมกันเลยนะคะเพื่อนๆส่วนหน่อไม้ตงไต้หวันของเรานะคะ ปลูกมาประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ ให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะหน่อไม้ออกกันเยอะเลยค่ะ นี่กอแรกนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้เริ่มแทง ออกมาจากกอแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หลายหน่อเลยค่ะ น้ำหนักของหน่อไม้ตงไต้หวันนะคะ จะให้น้ำหนักดีมากเลยนะคะ หน่อหนึ่งประมาณกิโลฝ่าๆนะคะ นี่ค่ะ เริ่มออกกันเยอะแล้วค่ะ ช่วงฝนตกค่ะ การทำการเกษตรนะคะ ของชีวิตคนสวนช่วงนี้นะคะ เราจะมีหน่อไม้ออกจำหน่ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ราคาดีด้วยนะคะ หน่อไม้ออกใหม่ๆได้กิโลละประมาณ25 บาทนะคะ กอนี้เริ่มออกหลายหน่อแล้วค่ะ ส่วนกอนี้นะคะ แทงออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้ของสวนเรานะคะ พอฝนตกแล้วหน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วค่ะ ทางด้านนี้นะคะ นี่ค่ะทางนี้ก็เริ่มออกแล้วค่ะ ออกใหม่ๆนี้ได้ราคานะคะ โลประมาณ25 บาทค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้ในสวนนะคะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวมาดูทางโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็มีนะคะหน่อไม้ค่ะเริ่มออกแล้วค่ะ ทางด้านนี้กำลังออกนะคะ นี่ค่ะกำลังออกหลายหน่อเลยค่ะ เมื่อสักครู่แฟนรับออเดอร์ค่ะมีคนโทรศัพท์มา จะเอาหน่อไม้20 โลค่ะเดี๋ยวจะไปดูแฟนตัดหน่อไม้นะคะ มีรายได้เข้าค่ะหน่อไม้ข้างในอะค่ะ หน่อไม้กอนี้กำลังออกเยอะเลยค่ะ มีหลายหน่อเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ทางด้านในก็มีนะคะ จังหวะพอดีเลยค่ะมีคนโทรมาสั่งหน่อไม้ค่ะ กอนี้หน่อไม้หลายหน่อเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองนับดูนะคะ นี่หนึ่งหน่อนะคะ2 3 4 5 6 7ข้างในค่ะ8 9อันนี้มี9หน่อนะคะ9หน่อทางนี้อีกนะคะ ที่กำลังโผล่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ9แล้วนะคะ10 11นะคะ12ค่ะ13นะคะ14ค่ะ15หน่อนะคะกอเนี้ยค่ะกอเดียวนะคะ หน่อไม้กอนี้เยอะมากเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทางด้านนี้อีกนะคะ10แล้ว11 12 13 14 15 16 17ทางด้านนู้นค่ะ 17 18นะคะ18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28กอนี้ทั้งกอนะคะมี28หน่อเลยนะคะ นี่ค่ะเยอะเลยค่ะ ฝนตกแล้วหน่อไม้ออกดีเลยค่ะ เราได้ราคาด้วยนะคะช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ หน่อเล็กๆกำลังแทงออกมาเลยค่ะ ทั้งกอเลยนะคะ28หน่อค่ะที่เรานับได้อะค่ะ หน่อไม้เราตัดขายทุกวันนะคะ ไม่ได้ตัดนี่แล้วค่ะไม่ได้ตัดไปขายตลาดเองแล้วค่ะมีคนโทรเข้ามาสั่งนะคะ หมายถึงว่ามีแม่ค้ามารับถึงที่อะค่ะ กอนี้ตัดได้3หน่อค่ะ อยากจะบอกเพื่อนว่าเข้าในดงไผ่ต้องทายากันยุงนะคะยุงเยอะมากๆเลยค่ะ กอนี้ตัดไปแล้ว2หน่อค่ะ แล้วยังมีหน่อที่มันแทงขึ้นมาอีกนะคะ เราตัดกองกองไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เข่งอะค่ะ เดี๋ยวไปดูทางด้านนี้นะคะ หน่อไม้ตัดขายทุกวันเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะทำให้เรามีรายได้ทุกวันนะคะเพื่อนๆอันนี้ยังไม่ค่อยโตค่ะ กอนี้มี3หน่อนะคะ ยุงเยอะค่ะฝนมันตกอะเนาะ ยุงเพียบเลยค่ะ อันนี้ก็มี2หน่อนะคะ เราดูจำนวนหน่อไม้ของเราค่ะที่ว่าสามารถตัดขายได้วันละประมาณกี่กิโลอะค่ะ ตัดหน่อไม้น่าจะครบแล้วนะคะตามออเดอร์ที่เขาสั่งไว้อะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิธีการจัดเรียงหน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมารับหน่อไม้ที่บ้านเรานะคะ ทำการเกษตรไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ช่องทางการจำหน่ายมันเยอะค่ะ ทั้งใน Facebook ใน LINE นะคะ แล้วลูกค้าเดิมๆของเราเขาก็จะมีเบอร์โทรเราเขาสามารถโทรมาก่อนล่วงหน้าได้นะคะ ได้แล้วนะคะ เช้านี้ค่ะ ที่ลูกค้าโทรมานะคะ ทั้งหมดหน่อไม้ทั้งหมด 20 โลนะคะ นี่ค่ะ รายได้ของเราเช้านี้นะคะ เมื่อวานเราตัดหน่อไม้จำหน่ายไปทั้งหมด 60 โลนะคะ แต่ละวันจะตัดไม่เท่ากันแล้วแต่ลูกค้าโทรมาสั่งไว้อะค่ะทำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ให้มีรายได้เข้าทุกวันนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องชีวิตคนสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ